นิทานเรื่อง คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อว่าสายใจ เธอเป็นคนที่จิตใจดี และเชื่อใจผู้อื่นง่าย วันหนึ่ง ชายแปลกหน้าชื่อว่าขุนพล มาถึงหมู่บ้าน เขาแต่งกายหรูหรา พูดจาอ่อนหวาน และอ้างว่าตนเป็นพ่อค้าเดินทางมาจากเมืองใหญ่ ขุนพลเสนอขายผ้าชั้นดีที่อ้างว่าทอจากเมืองไกล สายใจหลงไหลในคำพูดและความมีเสน่ห์ของเขา เธอจึงซื้อผ้าหลายผืนโดยไม่ได้ตรวจสอบคุณภาพของผ้า เพียงเพราะว่าเชื่อใจในคำพูดของขุนพล เมื่อเธอนำผ้ากลับมาบ้าน ใช้งานก็พบว่าผ้านั้นเป็นผ้าคุณภาพต่ำ ฉีกขาดง่าย และไม่เหมาะสมกับราคาที่จ่ายไป สายใจเสียใจมาก และโกรธที่ถูกหลอกลวง ไม่กี่วันต่อมา ขุนพลกลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกครั้ง คราวนี้เขาเสนอมิตรภาพให้กับสายใจ โดยอ้างว่าจะช่วยเหลือเธอในทุกเรื่องหากเธอต้องการ แต่ชาวบ้านหลายคนเตือนสายใจว่า ขุนพลเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ เคยหลอกลวงผู้อื่นในหมู่บ้านก่อนหน้านี้ สายใจไม่ฟังคำเตือนของชาวบ้าน และให้ขุนพลยืมเงินจำนวนมาก โดยหวังว่าเขาจะใช้คืนตามสัญญา อย่างไรก็ตาม หลังจากได้เงินไป ขุนพลก็หนีหายไปจากหมู่บ้าน ทิ้งให้สายใจอยู่ในความทุกข์และหนี้สิน สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจและทุกข์ทรมานให้กับเธอมาก ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ คำสุภาษิตที่ว่า คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ สอนให้เรารู้จักพิจารณาและไตร่ตรองก่อนตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซื้อของหรือการคบหากับผู้คน อย่าหลงเชื่อเพียงคำพูดหรือรูปลักษณ์ภายนอก แต่ควรพิจารณาความจริงใจและคุณภาพของสิ่งที่เราต้องการก่อนเสมอ เพื่อที่เราจะได้ไม่ถูกหลอกและได้สินค้าที่มีคุณภาพ นิทานเรื่อง เข้าตามตรอกออกตามประตู กาลครั้งหนึ่ง ในเมืองแห่งหนึ่ง มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งชื่อว่าแก้วและขจร ทั้งสองรักกันมานาน แต่ความรักของพวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคใหญ่ เพราะครอบครัวของแก้วเป็นผู้ดีมีฐานะร่ำรวย ในขณะที่ขจรเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาหาเช้ากินค่ำ แก้วและขจรเลือกที่จะพบกันลับๆ โดยขจรมักปีนกำแพงเข้ามาหาแก้วในยามค่ำคืน ทั้งสองมั่นใจว่า ความรักของพวกเขาจะแข็งแรงพอที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปได้ วันหนึ่ง พ่อของแก้วจับได้ว่ามีผู้ชายแอบเข้ามาในบ้านของเขา พ่อของแก้วโกรธมาก และสั่งให้คนในบ้านคอยเฝ้าระวัง ขจรยังคงพยายามปีนกำแพงเข้ามา แต่ครั้งนี้เขาพลาดตกลงมาจนบาดเจ็บ และคนในบ้านก็จับตัวเขาได้ และนำตัวไปให้พ่อของแก้ว พ่อของแก้วจึงเรียกชาวบ้านมาดู พร้อมตำหนิขจรว่า เป็นคนไม่มีความน่าเชื่อถือ เพราะแอบลักลอบปีนกำแพงเข้ามาในบ้านของเขา ขจรรู้สึกอับอาย แต่กลับตัดสินใจพูดความจริงต่อหน้าทุกคนว่า เขากับแก้วรักกันมาก และไม่ต้องการทำความผิด เพียงแต่ไม่กล้าขออนุญาตอย่างถูกต้อง เพราะกลัวถูกปฏิเสธ เนื่องจากเขาเป็นคนยากจน พ่อของแก้วฟังแล้วนิ่งไป ก่อนจะพูดว่า หากเจ้ารักลูกของข้าจริง ทำไมไม่เข้าตามตรอกออกตามประตูล่ะ การมาลอบพบกันเช่นนี้ ทำให้ข้าคิดว่าเจ้าไม่มีความจริงใจ หากเจ้ากล้าพอที่จะมาขอแก้วจากข้าอย่างลูกผู้ชาย ข้าก็พร้อมจะรับไว้พิจารณา ขจรรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ตนเองทำ แต่ขอร้องขอโอกาสอีกครั้ง เขากลับไปทำงานหนัก สร้างฐานะของตนให้มั่นคง และในที่สุดก็มาสู่ขอแก้วต่อหน้าครอบครัวอย่างถูกต้องตามประเพณี คราวนี้พ่อของแก้วยอมรับในความพยายามและความจริงใจของขจร ทั้งสองจึงได้แต่งงานกัน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ คำสุภาษิตที่ว่า เข้าตามตรอกออกตามประตู สอนให้เราปฏิบัติตามธรรมเนียมและกฎระเบียบของสังคม การทำสิ่งต่างๆอย่างถูกต้องเหมาะสม จะนำมาซึ่งความน่าเชื่อถือและความสำเร็จในที่สุด นิทานเรื่อง ความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำ มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าสอน เขาเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม และมีความรู้มากมายในเรื่องตำรับตำรา แต่เขากลับมักจะดูถูกคนอื่นที่ไม่มีความรู้เท่าตัวเอง วันหนึ่ง สอนต้องเดินทางข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่ง เขาจึงจ้างคนแจวเรือที่ชื่อว่าลุงศิลป์ ชายชราที่ไม่มีการศึกษา แต่มีประสบการณ์ชีวิตที่มากมาย ระหว่างทาง สอนเริ่มสนทนากับลุงศิลป์ เขาถามว่า นี่ลุง ลุงรู้ไหมว่าโลกหมุนรอบตัวเองและดวงอาทิตย์นะ ลุงศิลป์ยิ้มและตอบอย่างซื่อๆว่า ข้าไม่รู้หรอกพ่อหนุ่ม ข้าแค่รู้ว่า เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นก็ถึงเวลาทำงาน เมื่อพระอาทิตย์ตกก็ถึงเวลาพักผ่อน ทิวหัวเราะเยาะและพูดว่า โถลุง ช่างน่าสงสารยิ่งนัก ความรู้นี่สำคัญมากเลยนะลุง ลุงเสียเวลาในชีวิตไปตั้งมากมาย โดยไม่ได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้เลยหรือ ลุงศิลป์ไม่ตอบอะไร เพียงแค่แจวเรือต่อไป ไม่ทันไร ฟ้าก็เริ่มมืดครึ้ม และมีลมพัดแรงจนเกิดพายุ สอนเริ่มตกใจเมื่อเรือเริ่มโคลงเคลงมากขึ้น ลุงศิลป์พูดขึ้นว่า พ่อหนุ่ม ข้าว่ายน้ำไม่เก่งนักหรอก แต่ข้ารู้วิธีเอาตัวรอดหากเรือจมน้ำ แล้วเจ้าล่ะ ว่ายน้ำเป็นไหม สอนหน้าซีดและตอบเสียงสั่นว่า ไม่ ผมว่ายน้ำไม่เป็นครับลุง ลุงศิลป์จึงตอบว่า นี่แหละที่เขาพูดกันว่า ความรู้ท่วมหัวก็ช่วยเจ้าไม่ได้ในเวลานี้ จำไว้เถอะ บางครั้งสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ความรู้จากตำรา แต่เป็นการรู้จักปรับตัวและเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่เผชิญหน้า เมื่อเรือจมลง ลุงศิลป์ช่วยพาสอนขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย สอนที่เปียกปอนและหวาดกลัว จึงตระหนักถึงความผิดพลาดของตนเอง และเริ่มให้ความเคารพในความรู้จากประสบการณ์ชีวิตของผู้อื่น ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ คำสุภาษิตที่ว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด สอนให้เรารู้ว่า แม้จะมีความรู้มากมาย แต่หากไม่รู้จักใช้ในสถานการณ์จริง หรือขาดทักษะพื้นฐานในชีวิต ก็ไม่อาจช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ความถ่อมตนและการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น จึงสำคัญไม่แพ้กัน นิทานเรื่อง คลุมถุงชน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง มีครอบครัวอยู่สองครอบครัวที่เป็นเพื่อนสนิทกันมานาน ครอบครัวของนายคำมีลูกชายชื่อเดช และครอบครัวของนายพลอยมีลูกสาวชื่อดาว ทั้งสองครอบครัวได้ทำข้อตกลงกันว่า เมื่อเดชและดาวโตขึ้น พวกเขาจะแต่งงานกันเพื่อรวมความสัมพันธ์ของทั้งสองตระกูล เมื่อเวลาผ่านไป เดชและดาวเติบโตขึ้น แต่พวกเขาแทบไม่เคยพูดคุยหรือใช้เวลาร่วมกันเลย เดชมีความฝันที่จะเดินทางไปเรียนในเมืองใหญ่ และไม่อยากถูกผูกมัดกับชีวิตในหมู่บ้าน ส่วนดาวนั้นเป็นคนรักอิสระ และต้องการใช้ชีวิตตามที่เธอต้องการ วันหนึ่ง ครอบครัวของพวกเขาได้จัดงานหมั้น โดยไม่ได้ถามความคิดเห็นจากเดชและดาว ทั้งสองคนรู้สึกอึดอัดใจมาก แต่ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะไม่อยากทำให้พ่อแม่ผิดหวัง หลังการหมั้น เดชเริ่มรู้สึกว่าเขาถูกจำกัดเสรีภาพ เขาพยายามบอกพ่อแม่ว่าเขายังไม่พร้อมจะแต่งงาน ในขณะเดียวกัน ดาวเองก็รู้สึกว่าชีวิตของเธอถูกกำหนดโดยคนอื่น เธอจึงแอบไปพูดคุยกับเดชเพื่อหาทางแก้ไข ทั้งสองจึงตัดสินใจร่วมกันว่า พวกเขาจะพูดความจริงกับพ่อแม่ของตน เดชและดาวอธิบายว่า ความรักไม่ควรถูกบังคับ และพวกเขาควรมีสิทธิ์เลือกอนาคตของตัวเอง ครอบครัวของทั้งสองตกใจในตอนแรก แต่เมื่อได้ฟังเหตุผลก็เริ่มเข้าใจ ในที่สุด ครอบครัวของเดชและดาวได้ยกเลิกการแต่งงาน และอนุญาตให้ทั้งคู่ทำตามความฝันของตน เดชได้เดินทางไปเรียนในเมืองใหญ่ ส่วนดาวได้ทำงานที่เธอรัก ทั้งสองยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และความสัมพันธ์ของครอบครัวทั้งสองก็ยังคงแน่นแฟ้นเหมือนเดิม ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ สุภาษิตที่ว่า คลุมถุงชน สอนให้เราเข้าใจว่า ความรักและการแต่งงานควรเกิดจากความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย การบังคับหรือกำหนดชีวิตของผู้อื่นโดยไม่ได้ฟังเสียงของเขา อาจนำมาซึ่งความทุกข์มากกว่าความสุข นิทานเรื่อง คลื่นกระทบฝั่ง กาลครั้งหนึ่ง มีชาวประมงชื่อว่าลุงน้ำ ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านชายทะเล ลุงน้ำเป็นผู้เฒ่าที่มีประสบการณ์ และเข้าใจธรรมชาติของทะเลเป็นอย่างดี ทุกเย็นเขามักจะนั่งมองคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง พร้อมบอกเล่าเรื่องราวชีวิตให้เด็กๆฟัง วันหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าวายุ มาหาลุงน้ำด้วยความทุกข์ใจ วายุเป็นคนใจร้อน มักโกรธง่าย และมีปัญหากับเพื่อนบ้านอยู่เสมอ ครั้งนี้เขามีปากเสียงกับเพื่อนสนิท จนถึงขั้นไม่อยากมองหน้ากันอีกเลย ลุงน้ำครับ ทำไมผมถึงโกรธคนอื่นได้ง่ายขนาดนี้ ทั้งๆที่ผมพยายามแก้ไขแล้วนะครับลุง วายุถามด้วยน้ำเสียงที่สิ้นหวัง ลุงน้ำยิ้มก่อนตอบว่า นี่พ่อหนุ่ม เจ้าลองมองคลื่นทะเลนี้ดูสิ เห็นไหมว่ามันซัดเข้าหาฝั่งตลอดเวลา ไม่มีวันหยุด แต่สุดท้ายมันก็สงบลงเอง วายุมองทะเลและพยักหน้าอย่างสงสัย ลุงน้ำอธิบายต่อ ความโกรธของเจ้าก็เหมือนคลื่น มันอาจรุนแรงในตอนแรกๆ แต่หากเจ้าอดทนและให้เวลาผ่านไป ความรู้สึกนั้นก็จะสงบลง เหมือนคลื่นกระทบฝั่ง เจ้าต้องรู้จักปล่อยวาง และยอมรับว่าทุกอย่างย่อมผ่านไปได้ในที่สุด วายุฟังแล้วนิ่งคิดตาม หลังจากนั้นเขาก็ลองปรับตัวเอง ทุกครั้งที่รู้สึกโกรธ เขาจะนั่งสงบใจ และนึกถึงคำพูดของลุงน้ำว่า คลื่นกระทบฝั่ง เวลาผ่านไป เขากลายเป็นคนที่ใจเย็นและมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น กับเพื่อนบ้านและคนรอบข้าง ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ สุภาษิตที่ว่า คลื่นกระทบฝั่ง สอนให้เราตระหนักว่า ทุกปัญหาและอารมณ์ที่รุนแรงในชีวิต ล้วนมีวันสงบลง หากเราอดทนและเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง สิ่งเหล่านั้นก็จะผ่านไปเหมือนคลื่นที่ซัดสู่ฝั่ง แล้วเลือนหายไปในที่สุด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ